Isuzu dmax Spark เครื่องยนต์ 1,900 เกียร์ธรรมดาดีเซลปี 2020 โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 359,000 บาทเท่านั้นค่ะ เป็นรถกระบะที่น่าใช้ประหยัดน้ำมันมากๆ และขนของได้เยอะมากๆเลยค่ะ รถมือแรกเลยค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ต ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้า แอร์แบ็กคู่ เกียร์ธรรมดา เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ มือแรกไมล์แท้ 80,000 กิโลค่ะ คุ้มค่าสุดๆเลยค่ะ แถมตู้สูงมูลค่า 20,000 บาท สูง 2 เมตร 10 แถมให้ฟรีๆเลยค่ะ เอาไว้ขนของได้เยอะมากๆเลยค่ะ ฟรีดาวน์ส่ง 7,000 บาท คนซื้อได้รับรวมอยู่ที่ 14,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ ล้อบรรทุกเสริมแหนบเรียบร้อยค่ะ ติดฟิล์มดำเรียบร้อยแล้วค่ะ รถพร้อมใช้งานเลยค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบขับดีสุดๆเลยค่ะ เครื่องยนต์ 1,900 ดีเซลค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID มี at sign นำหน้า @amp10 พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ